สวัสดีครับ มาดู Ford Focus นะครับ ลูกค้าออกรถปี 2016 นะครับผม เพจปี 2012 ลูกค้าใช้มามือเดียวป้ายแดงเลยครับผม ไมล์อยู่ที่ 150,000 เท่านั้นครับผม รถเช็คศูนย์ตลอดครับ ไม่ได้ service ข้างนอก service ศูนย์อะไหล่แท้ทุกอย่างครับ สภาพสวยมากครับผม กุญแจรีโมทโรงงาน 2 ชุด กระจกไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดครับ ภายในสะอาดมาก เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับ มือเดียวป้ายแดง มาดูเรือนไมล์ครับ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้น วิทยุจากโรงงานครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้ได้ครบครับ มาดูเบาะข้างหลังครับ เบาะข้างหลังก็สะอาดครับ ไม่มีรอยแตกรอยปรินะครับผม สวยครับ ตรงนี้สวยเลย ด้านท้ายครับ ไม่มีรอยเจาะ ไม่มีแก๊ส ไม่เคยใช้แก๊สครับผม ยางอะไหล่ยังสวยๆครับผม หลุมยางอะไหล่ยังดี มาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายก็ยังสวยครับ สะอาดครับ คือด้านหลังนี้แทบจะไม่มีคนนั่งนะครับผม ขับใช้กันอยู่ 2 คนครับ ไฟฟ้าแอร์แบ็กนะครับผม คอนโซลสวย ยางหุ้มหัวเกียร์ยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยครับผม ไม่มีลอก ไม่มียุ่ยนะครับ ไม่มีเปื่อยยุ่ย เก๊ะโช้คทุกอย่าง ใช้ได้ปกติ มาดูเครื่องครับ เครื่องนิ่งเงียบมากๆครับผม สภาพดีเลยครับผม ขับทางไกลสบาย ความร้อนปกติ เครื่องเกียร์แอร์ช่วงล่างสมบูรณ์มากครับผม ลองมาดูครับ